ว่าวันนี้กินแค่นี้แหละ โมเมนต์ว่าแป้วอีกแป้วมาก อันนี้บอบอบอแนะนำ
คุยคุยกันว่า
จ้ะไอ้ขาดสิบบาทเอามาอีกเอามาต้องมีไม่จักบาท
เรามันเรามันเราบ่ทันจบนะ
ให้บอกเพื่อนว่าวันนี้เอาแค่นี้พอ
เคยวะ
ใช่ หนูอยากแนะนำจังซี่ แมน อยากให้แนะนำแบบนี้เอ้ยมือนี้เอาซ้ำนี้ละมือหลังค่อยว่ากันใหม่เนี่ยเอาเสร็จแล้วมันจะลดลงไปโดยปริยายโดยแบบโดยอัตโนมัติเลยไหมคะ
บ่ทัน บ่ทันรู้เรื่อง
เออบอกมันคือวิธีการลดของเรามันจะมีหลายรูปแบบเนาะ เออประมาณนี้ให้มูซอยเด้อ มูน้ำกันที่กินน้ำกันนี่แหละ อย่าส่วนกันเพิ่ม ให้ส่วนกันลดหรือว่าเอาคงเดิมจ้ะเอาคงเดิมอันที่นี้กลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มละ ผู้ใดสัญญาเขาพรรษาแน่
คุณดี
สัญญาของภาษา
เข้าพรรษานี้จงจะยาวไปถึงเก้าเดือน
ตัวนี้บ่กินกะบ่บ่กินเลยนะ
นั่นละละ
สัญญาเข้าพรรษานี้อีกสามเดือนจะเป็นการออกพรรษาอีกเก้าเดือนหนูเข้าพรรษา
เอาเบาให้แน่ เออ
เอาเพื่อเรานี่บ่กินมาตั้งแต่กำเนิด
จ้ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เออลอง
สัญญานี้หนูจะขอยืดเวลาออกไปอีกเนาะจากปกติเข้าพรรษาสามเดือน
เราเรานี่บ่สูบยาบ่กิน
เอาตรงนี้ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ
ใครกินกินกินเบียร์
สวัสดีเลย
ไม่
บ่เป็นดอก คือว่าของสามีเป็นยาใจว่าสิบ่บ่เป็นเนาะ
จ้า
กะบ่เป็นคนกินเหล้าเป็นนิสัยอยู่แล้วพอดีเคยมีก่อนอยู่มากับนิดหน่อย บ้านมันก็
เอาเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆอย่าลดลง
บ้านนี้เขาพรรษากะเลยอีหลีแต่ว่าแต่เก่ามาบ่กินดอกคนมาตามมาดงจักตะก่อนพุดมันแต่ว่า ร้านขายเหล้ามีน้องมาเดี๋ยวนางมันเพิ่นก็คือคนกินเหล้าเนาะ
อยากจะบ่พอยินดี
แต่ว่าต่อไปนี้ออกพรรษาแล้วค่ะคิดว่าสิ คือสิบ่อันนี้ดอกสิบ่กินดอกแต่ว่า
เขาพรรษาตอนน้ำมูหนูอีกเนาะ
จ้าเพราะว่าเป็นคนมีภาระหลาย
ขอเก้าเดือนนะคะ
จ้าสิเปลี่ยนสิเปลี่ยน
ต่อไปผมจะไม่กินไม่มีใครเลี้ยง
จ้าเพราะว่าเวลานี้เป็นส่วนมากที่เขาปลาเขาดงพอว่าเดี๋ยวอยู่น้ำมูกคือขายเหล้า ขายเหล้าที่ผู้ไม่ซื้อแต่เช้าๆอุ้ยเจ้าบ่เบิ่งป้ายเลยนี่เพิ่นเขียนไว้เพิ่นไว้ไว้ขายเหล้าแต่เดือกแต่เช้า ก็เลยบอกมันไงว่าเจ้าไปซื้อร้านอื่นเด้อร้านไม่ขายก็ไปซื้อร้านก็บ่เชื่อได้ล่ะก็บอกว่าคนไทยเพิ่นติดป้ายแล้วเจ้าก็เบิ่งเด้อ
ผู้ใดผู้ใดไปไปขอสื่อแต่สาวผู้ใด
ก็บอก
ทั้งพี่ตั้งคุมพี่บอก
พ่อใหญ่แล้วก็บอกนะยายว่าอย่างท่าน
เออ
พ่อใหญ่เพิ่นติดป้ายแล้วเพิ่นไปขายแล้วไปสอบจะเบิ่งเด้อเพิ่นเวลาเพิ่นเก้าโมงสิบเอ็ดโมงเพิ่นได้จังค่อยมาใหม่
จ้ะ
แล้วก็บอกง่ายแล้วผมจะท่วง
จ้ะ
บ่ลาแล้วว่ะแล้วก็ถามแสดงว่าท่านพี่เพิ่นบ่ทันลูกแต่เช้า ไม่ใหญ่เป็นคนลูกแต่เด้อพ่อใหญ่บอกง่ายง่ายก็ขอบคุณเราอยู่บ่ลาแล้วว่ะ จ้ะตอนนี้ละเนาะบอกหลายใจสอบอกน้อยๆขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะ ยายในฐานะเป็นร้านค้าเนาะหนูอยากถามเลยว่า
โอ้ พ่อใหญ่ล้านอันจมแล้วแล้วเลิกแล้วเลิกอีหลีบัด
บอกจมให้เราดูแล้วเลยเลิกเลยมันว่าโอ้สาธุ
แล้วพอเอาเนี่ยเจ้าเป็นอันสภาเจ้าบอกว่าพังเฮ็ดจังไดล่ะเฒ่าบัดนี้ข่อยสิเอาเหล้าใส่อันมาเตะไว้กินน้อยๆแต่ว่าอยากให้เลิกเลยใต้ย้อนเหล้าข่อยเผาผู้เดียวก็ได้ก็เลยว่าถ้าเลิกอีหลีแล้วเกลียดแล้วเศร้าเลยเนี่ยล่ะเศร้า
เด็ดไร้มือแล้วบ่ไง
อุ้ยเราเศร้าเดี๋ยวเป็นเดือน
บอกโอ้
แม่นเศร้าอีหลีได้แต่กี้เราเตะอยู่
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้ค่ะขอบคุณเราอยู่บ่เสียเราเศร้าเอาตามนี้ล่ะค่ะ
จ้ะแล้วทีนี้หนูอยากอยากจะขอเพราะว่ายายอยู่ในฐานะของร้านค้า ผู้ที่เมา ก็คือว่าคนที่คิดแมนค่ะหนูไม่อยากให้ขาย
บ่มีบ่ขาย บ่ขาย
จ้ะบอกเลยว่ามื้อนี้กินซำนี้ล่ะเอาเออ
เออ บ่ได้ขายดอก
มือใหม่ค่อยกินใหม่ว่า
ขนาดคนนี้สิเราถือสิบบาทก็ยังมาขายเราเลย
เป็นหยัง
ก็บ่อยากได้เงินเราว่าเราสิท่องสิเมา
อ๋อเออค่ะมีส้มเมาแล้วบ่ต้องได้จ้ะหนูขอจ้าขอบคุณเพื่อชุมชนของเราขอบคุณค่ะอ่ะผู้ใด
จ้า บ่ได้
อันนี้มาทีหลังยังไม่ได้ถ่ายรูปคนอื่นก็ถ่ายไปแล้ว
แล้วว่าบวชมาดุลแล้วก็ได้ศึกษาถอดแล้วมันอยากออกก็เลยระวังภาษาแล้ว เออได้ศึก
คนนี้จะเข้าพรรษากี่เดือน
เขาภาษา
จ้า แม่
ว่าจะได้ยกภาษาได้แค่
เอาก็บอกว่าจะขอเข้าพรรษาเก้าเดือนได้ไหม
เก้าเดือนได้ได้ได้เก้าเดือนปีนี้ก็ได้ เออ ปีนี้ก็ได้มีปัญหา
นี่
ก็จากก็จากสามเดือนไปอีก
ขนาดบ่กล้าบวชดอก
ถึงเป็นปีได้
กล้าซื้อกลางพรรษาหรอ ซื้อกลางพรรษา
อ๋อ นี่เราว่า ว่าจะช่วยดูเข้า
พอได้
เออว่าจะช่วยดูกินเด็กช่วยดูเข้าเออ ตัวนี้คือช่วยดูเข้า แม่
อ่านแล้ว
ให้ผมว่าให้ผมว่า
อย่าชวนอย่าชวนเพื่อนนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะเพื่อนนี้คันว่ามูส่วนกับย่างไหวเลย
ว่าคน เขาไป จกง่ายบ่หวงบ่ขี้ที่ นี่หยังล่ะ เออบ่หวงบ่ขี้ที่กันว่าหมู่ขอก็ให้กันมี เออคนนิสัยแบบนี้นะครับ บ่ คนนี่ล่ะคนหักหมู่หักเพื่อนเออคนหักหมู่
ถ้ารักมูแล้วเพื่อนก็อย่าซื้อเราให้มูกินให้เหล้าเท่ากับแช่ง
บ่อาจจะมีบางโอกาสละที่ให้เราให้หมู่กินนั่น
โอกาสใด โอกาสใดโอกาสมันดูดูดิโอกาส เกี่ยวเขาก็ว่ากินเหล้าเอาเหล้าให้หมูกิน ขนเฟื่องก็ว่าแมน
บ่
เก็บเขาก็ว่าแมนตาเขาก็ว่าแมน
เดี๋ยวเวลาให้บอกกันที่นี่ล่ะ บางที่หมู่มาขอนี่ปุ๊บเออเขาเฮ็ดเวียกให้บ่ล่ะเออใส่แห้ง
ก็ยังว่าให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ว่าอันใส่ใส่แห้งปุ๊บก็สิว่าอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะแม่นบ่ล่ะเออว่านี่
เอาเขาว่าอยู่ไสล่ะห้ามถามเด้อ
เออเอออยู่ไสล่ะมันต้องมีมีเลสไนอยู่นะ
เออ
ว่านี่